สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่น้ำหนึ่ง สวนกลับ แปดไม่มาแน่ ลั่น เชื่อหนูเถอะ อยู่วงการนี้มานาน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด แม่น้ำหนึ่ง พูดในไลฟ์สวนกระแสเลขแปดฟีเวอร์ ลั่น ดังมาก มักไม่มา เชื่อหนูเถอะ หนูอยู่ในวงการนี้มานาน เอาตรงๆนะแม่นะ งวดนี้แปดดังสนั่น ดังสถานโลกันมาก แปด หมดทุกแผง เชื่อหนูไหม แม่เชื่อหนูไหม มาไม่เก้าก็เจ็ด แม่เชื่อหนูเถอะ อะไรที่มันดังมากๆ หนูอยู่วงการนี้มาพอสมควร ก็หลายปีอยู่นะ ดังมากๆ ดับได้เหมอๆ ก่อนโชว์กระดาษ มีเลข เก้าเจ็ดสอง ลุ้นรวยงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ